สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสที่ 25 สิงหาคม ตลาดหุ้นสหรัฐปิดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในวันพุธ โดยมีแรงซื้อหุ้นกลับจากนักลงทุนหลังจากที่ข้อมูลยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนพื้นฐาน ที่ไม่รวมเครื่องบินและอาวุธออกมาดีกว่าคาด อย่างไรก็ดี นักลงทุนยังมีความระมัดระวังในการซื้อขายหุ้น ก่อนการประชุมธนาคารกลางโลกที่แจ็คสันโฮล ทั้งนี้ดัชนีดาวโจนส์ปิดบวก 0.18% ดัชนี S&P ปิดบวก 0.29% ดัชนี NASDAQ ปิดบวก 0.41% ตลาดหุ้นยุโรปฟื้นตัวเล็กน้อยจากแรงซื้อหุ้นกลุ่มปลอดภัย แม้ว่าจะยังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับวิกฤตด้านพลังงานและแนวโน้มการขยายตัวที่ต่ำของ GDP โดยดัชนี Euro Stoxx 600 ปิดบวก 0.16% ดัชนี CAC 40 ปิดบวก 0.39% ดัชนี FTSE 100 ปิดลบ 0.22% ดัชนี DAX ปิดบวก 0.20% มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ตลาดหุ้นญี่ปุ่นและจีนปิดลดลงทั้งคู่ โดยแตะระดับต่ำสุดในรอบเกือบ 2 สัปดาห์ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจสหรัฐและจีน ทั้งนี้ดัชนีนิเคอิปิดลบ 0.49% ดัชนีคอสปีเกาหลีใต้ปิดบวก 0.50% ดัชนีฮั่งเส็งปิดลบ 1.20% และดัชนี CSI 300 ปิดลบ 1.89% สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์บ้านเราปิดที่ระดับ 1,631.55 จุด ลดลง 2.02 จุด หรือ 0.12% โดยตลาดกำลังรอประเมินผลกระทบจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องวินิจฉัยคุณสมบัตินายกรัฐมนตรี และให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อน มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันครับ สัญญาราคาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคม เพิ่มขึ้น 30 เซนต์หรือ 0.02% โดยปิดที่ 1,761.5 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยนักลงทุนระมัดระวังการซื้อขายก่อนการที่นายโจโรม พาวเวลจะกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมประจำปีของเฟดที่แจ็กสันโฮล ส่วนตลาดน้ำมันเวสต์เท็กซัสส่งมอบเดือนตุลาคมเพิ่มขึ้น 1.15 ดอลลาร์หรือ 1.2% โดยปิดที่ 94.89 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แตะระดับสูงสุดในรอบกว่า 3 สัปดาห์ หลังมีสัญญาณบ่งชี้ว่าข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอน นอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากการที่สต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐปรับตัวลดลงมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นกระจายการลงทุนในกองทุนเปิด Principal China Technology Class A กองทุนเปิด Principal Vietnam Equity Class A กองทุนเปิด Principal Global Brand Class A และกองทุนเปิด Principal Daily Income Plus และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ